สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวนะครับผมหลังการใช้อ่าหลังการใช้อะไรล่ะนะครับผมก็จะมารีวิวเลยนะครับผมเจ้า Amsoil นะครับผม สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นั่นเองนะครับผมเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ตอนที่เราจะใช้ Amsoil อะครับผมใช้ไปตอนเมื่อประมาณ เลขหน้าไมล์นะอยู่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน อ่า สองหมื่นหนึ่งพัน โดยประมาณนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เราถ่ายออกนะครับในตอนเลขหน้าไมล์ สองหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบเจ็ด อ่าตามเลขหน้าไมล์เลยนะฮะอ่ะ อันดับแรกเลยนะครับผมเรามาดูในเรื่องของ อ่าคราบน้ำมันละกันนะครับผมน้ำมันเนี่ยน้ำมันที่ออกมาครับก็จะเป็น น้ำมันแบบสีปกตินะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีสีที่ผิดเพี้ยนไปนะครับผมสีน้องก็จะปกติ นะครับผมก็น้ำตาลน้ำตาลข้นๆเหมือนสีชาเย็นละกันประมาณนั้นนะครับผมอาจจะข้นกว่าหน่อยนะฮะ อ่ะแล้วเราก็เปลี่ยนแต่ถ้าถามว่าความรู้สึกในการใช้หลังจาก สามพัน โลที่ใช้มาเป็นยังไงนะครับผมในส่วนนี้ผมก็จะบอกก่อนเลยว่ามันจะคล้ายๆ ขอใช้ feel แล้วกันนะ สำหรับการใช้เราเป็นรถตัว ซี บี ห้าร้อย เอฟ ปี สิบแปด นะครับผม feel จะคล้ายๆเจ้านี่นะฮะผมก็คือ Honda Alta นะครับ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ ของศูนย์เลยของ Honda เลยนะครับผมก็จะ ช่วงแรกๆครับเครื่องการบิดการตบเกียร์การงัดเกียร์อะไรอย่างเงี้ยครับผมมันจะนุ่ม ลื่นใช้คำว่านุ่มลื่นเลยนะพอนุ่มลื่นปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้การขับ smooth แล้วพอเราใช้มาสักระยะหนึ่งนะฮะก็จะเป็นคือถ้าเทียบเหมือนน้ำมันเครื่องศูนย์เลยตัวเจ้า Amsoil สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับก็คือ มันจะเริ่มมีความเหมือนมันหนืดไปเรื่อยๆเนาะตัวน้ำมันเครื่องเนาะแล้วมันก็ค่อยๆแข็งแข็งแข็งตบเกียร์มันก็จะแข็งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถามว่ามันใกล้เคียงกับของศูนย์ไหมผมว่าใกล้เคียงใกล้เคียงมากนะครับผม อาจจะสัมผัสได้นิดๆหน่อยๆอีกส่วนหนึ่งเลยนะครับผมตัวราคาราคาก็ เป็นมิตรไม่ต่างอะไรจากศูนย์นะ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณนะครับ กระป๋องละ ถ้าข้างนอกนะหรือว่าข้างในเนี่ยก็จะป๋องละสี่ร้อย โดยประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนิดๆนะครับอาจจะแพงกว่าศูนย์นิดนึงนะฮะแต่ว่าการใช้งานก็ คล้ายๆกันสำหรับตัวเจ้า สิบ ดับเบิลยู สามสิบ ขอเน้นนะ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับผมขอเน้นเลยว่า คนไทยไม่ค่อยได้ใช้มั้งหรือไม่ค่อยได้เห็นใช้สักเท่าไหร่ส่วนใหญ่เขาจะไปใช้ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ กันมากกว่าส่วน สามสิบ อ่ะ นี่แหละ สามพัน โลก็มีอย่างที่บอกก็คือเปลี่ยนถ่ายออกมาสีน้ำมันเครื่องโอเคไม่มี สีที่ผิดแปลกหรือผิดเพี้ยนไปนะครับผมทำให้การใช้งานได้ดีขึ้น การเตะเกียร์ก็ยังแข็งเหมือนของศูนย์แล้วกันต้องบอกอย่างนี้แข็งเหมือนของศูนย์ในระยะที่มากขึ้นหรือเพิ่มขึ้นไปหลังจากนี้เนาะจริงๆน้ำมันเครื่องเขาอ่ะสามารถใช้ได้ถึงประมาณ ห้าพัน โล หกพัน โลเลยนะแต่ถ้าถามว่านะตอนนี้ สามพัน โลที่เปลี่ยนไปนะครับ feel ก็คือแข็งแล้วแต่ถ้าไปมากกว่านี้อาจจะมีความแข็งที่แข็งขึ้นด้วยการที่รถเรามันเป็นสองสูบแต่ถ้าสี่สูบผมว่าอาจจะดี ดีกว่าสองสูบละกันโดยประมาณนั้นอ่ะก็จะมารีวิวประมาณนี้ละกันนะครับผมว่ามันเป็นยังไงใช้แบบไหนยังไงนะฮะความรู้สึกเป็นยังไงถ้าถามว่าแนะนำ อยากให้ใช้ไหมสำหรับรถสองสูบก็อยากให้ใช้มากกว่าตัวสี่สิบนะครับเพราะว่ามันจะให้ความที่นิ่มกว่านุ่มกว่าในการเข้าเกียร์ไม่แข็งกระด้างจนเกินไปเหมือนกับคนที่บ่นๆในเรื่องของ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ เนาะ สำหรับวันนี้พอเท่านี้ละกันนะครับสำหรับการรีวิว ป่ะ ไว้เดี๋ยวพบกันคลิปหน้ามีอะไรก็ลองเชิญชมกันละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากๆสำหรับ พี่เมย์นะครับ Amsoil ที่ส่ง Amsoil ตัว สิบ ดับเบิลยู สามสิบ มาให้เราลองใช้นะครับ วันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้สำหรับความรู้สึกในการใช้เจ้านี่นะฮะไปละกราบสวัสดีทุกท่านครับ